เอาเลยครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันแบบที่มีชื่อว่า อะไรวะ ไม่รู้ลืม เดี๋ยวขึ้นรูปให้แล้วกัน <laughs> ก็ผมก็เพิ่งเข้ามาลองเล่นได้นิดนึงแล้วนะครับ เพิ่งได้สองคิวเอง เข้ามาลองแบบสดๆร้อนๆเลยนะ เออ ยัง combo ไม่เป็นเลยเนี่ย มาเล่นแบบสดๆเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราเรียนรู้ไว้อยู่แล้วละมั้ง ตายกูตาย ทำไมมันวิ่งหนีกันนะ เอ้า เอ้า <laughs> แอบหลังต้นไม้ หนี อืม หืมหืมดูดเข้ามา เอ้าคนผิดอ่ะ ขนามหาลันจวน ชิบหายละ โอ้โอ้โอ้ให้มันสแปมอ่ะ ดูดิ เล่นงี้อ่ะดูดิ นี่โดนคู่ไปดิ เออ <laughs> รอร้านเราจะรอร้านฮะ ขนาดเชิญตายเรียบร้อยร้านได้ <laughs> อืม เออ สแปมมาดิ สแปมมาสแปมกลับไม่โกง ไม่เว้ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวอะไรทั้งนั้นแหละ โอ้ย skill ไม่ทัน เฮ้ยทำไมมันท่ามันแปลกๆวะ กู bug แล้ว เอ้า bug อืม สารเชิญต่อไม่ถึงวะ เอ้า skill สี่ไม่ออกแล้วมันก็วิ่งหนี <laughs> เออเอาเข้าไป ไม่เห็นปะ ตีแล้วมันก็วิ่งหนี สวยเราลัดได้หนึ่ง <laughs> เออเอาอันนี้แม่งมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย หืม หืมเอาไงวะ สแปมเก่งแล้วเหรอมึงอะ หือสแปมเก่งนักเหรอมึงอะ โอ้ยโอ้ยตายกูโดนกูโดนกูโดน เอ้าทำไมมันหันไปข้างหลังวะ ฮะ ไม่ไงวะ โดดคืนบ้างดิ หืมหืม หืมเป็นไงล่ะ ไม่ตายเหรอวะ อืมโดนกูโดนกูตายไหมเรียบร้อยได้คิวเว้ย ฮ่าฮ่า <laughs> มันพิมพ์มาด้วยว่าฮ่าฮ่าโอเคผมเริ่มเล่นเป็นแล้วครับทุกคน อืมโดนคู่ไปดิ โดนคู่ไปดิ ไม่มีใครเล่นอะไรกับเราเลยฮัลโหล เฮ้ยเอ้า อะไรวะบอทเหรอ น่าจะใช่นะไอ้เชี่ยนี่มาอีกละ ไอ้เชี่ยนี่มาอีกละหืม มาอีกแล้ว หืมมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเหรอ หืม มาอีกแล้วเหรอฮะ หืม โดนเป็นชุดดิเออเออกูโดนบ้าง แล้วก็วิ่งครับผมตาม step มันไม่มีอะไรน่ากลัวเลย อะไร ได้แค่นี้หรอเออ หืมได้แค่นี้หรอ หืม ได้แค่นี้นี้หรอ เฮ้ยอย่าจะเพิ่งยุ่งดิ
หายตัวหายตัวไปแล้ว
เอาออกเกมเลย <laughs> เอาไงวะทีนี้ฮะคิดว่าเฟี้ยวนักเหรอ เฮ้ย นี่เออเอา ไม่ได้โอ้ ขี้โกงอ่ะมันมีอันตีอ่ะ
มึงมีตั้งนานแล้วพี่แต่มึงไม่เห็น
เฮ้ยเราก็มีดีหว่า เราก็มี อ่า skill มันทำเหี้ยอะไรบ้าง <laughs> ยังไม่รู้เลย อืม skill กูคืออะไร คืออะไรก็ไม่รู้เฮ้ยแต่ว่าเท่ดีว่ะ big อะไรก็ไม่รู้เนี่ย big bang Big bang โอ้โห เฮ้ อันนี้คืออะไรไม่รู้ใช้ไปก่อน เฮ้ย เอ้า skill สองขอลองหน่อยขอลอง skill สองก่อนจะเพิ่งดิ อืม อะไรอะ เชี่ย เฮ้จัด skill หนึ่งคืออะไรนะลืมละอ๋อตบ ตบปุ้ม นี่เรียบร้อยตายคิดว่าเฟี้ยวเหรอวะฮะ ใช้ไม่เป็นได้เล่นแปลงร่างครั้งแรกเมื่อกี้ เล่นได้เฉยเลยวะ <laughs> หรือว่าผมมีพรสวรรค์กับแบบแนวนี้วะ น่าจะใช่ เฮ้ยสนุกดีว่ะมันมีตัวอะไรบ้างให้เล่นไม่รู้แหละแต่ผมชอบอันนี้ว่ะ naruto สวัสดี อืม แล้วก็อัญเชิญมา แล้วก็ต่อ combo แล้วก็กระสุนวงจักรต่อเลยโอ้โห ทำได้ไงอ่ะ แม่งผมก็งงเหมือนกันนะเนี่ย ทีเดียวครึ่งหลอด combo เดียวอ่ะ ปึ๊บอืม ก็ถามหาละจวน อืมจะไปไหน อ้าว มานี่เลย ตาย ตายหรือเปล่ายังไม่ตายโอ้ โอ้ยังไม่ตาย ยังไม่ตายอีกหรอ โอ้ไปนู่นเลย เริ่มเข้ามือแล้วทุกคนเริ่มเล่นเป็นละเดี๋ยวขอแปลงร่างเล่นมวยสักรอบนึงเมื่อกี้มันคนหรือบอทวะเมื่อกี้นี่ไม่รู้ดิเราไปหานัวดีกว่า น่าจะบอทนะเมื่อกี้ ตีบอทเหรอ ตีบอททำไมมาตีกับเราดีกว่า ตีกับเราดีกว่านาย อย่าไป ตีเลยบอทอ่ะ เอออ๋อมันก็ยังจะตีบอทอยู่ หรือว่ามันบอทด้วยกันวะ ใช่ไหม ไม่น่าจะใช่แล้วเดินทรงนี้เอ้าช่างมันแล้วกัน อย่าตีบอทอย่าตีบอทเอ้ามันคนเหมือนกันนี่หว่า ดูดมาทั้งคู่เลย คาถาอัญเชิญ มาคอมโบต่อ อืม นี่พิมพ์อะไรก็ไม่รู้ <laughs> มาจะไปไหนโนไม่โนไม่โนครับไม่โนโน ไม่โน อือหือ ไม่โนไม่โน ไม่โนไม่โน เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งดิ โอ้ย ไม่โนไม่โนครับไม่โน ไม่โน ถึงปะวะไม่ถึงอีก อุ้ยไม่ได้โอ้มันแปลงร่างละ ชิบหายแล้วก็มาดิก็มาดิคิดว่าแปลงได้คนเดียวหรอ หืมคิดว่าแปลงได้คนเดียวหรอ อะไรวะเนี่ย skill นี้มันคืออะไรอ่ะ อุ้ยไม่ทัน โดนมันปล่อยก่อน โอ้โหอย่างแรง อืม โดนบ้างเป็นไงล่ะ เออ ลงมาตามด้วย skill สี่แน่นอน โอ้ยไม่ถึง เชย ร่างปกติดีกว่า ตายไหม โอ้โห combo เป็นชุดไม่ตายไม่รู้จะพูดไงแล้วอ่ะ <laughs> มาตัวตัวกันดีกว่าเราโอ้ย โอ้ยมันเล่นเป็นว่ะเจอคนเล่นเป็นทำไงดีวะ ไปละเจอคนเล่นเป็นเราก็ต้องทำความนี้ละ เฮ้ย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  มานี่เลยทุกคน โอ้ยเอาให้หัวเหลืองแล้วกัน มา หัวเหลือง อืม เฮ้ยมันกินอะไรอะมันกินอะไรอะมันกินอะไรอะ กินเหล้าเหรอมันเมาเหรอล็อกลีอะ ทำไร อย่ามายุ่ง เออ มันเมามันออกลงแล้ว มันเมา เฮ้ยเฮ้ย อืม โหมั่วกันไปหมดเลย ใครเป็นใครก็ไม่รู้แหละจังหวะนี้ เออ มานี่เลยไม่ต้องไปไหน พระอัญเชิญ สวย โอ้ไม่ถึง ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว หวัดดีจ้า <laughs> ไปไหนจ๊ะ เฮ้ยอย่ามายุ่งดิโอ้โหจะร้านเราอ่ะ ข้าหลานเชิญ หืม เออ ปิดฉากไว้นี่เลย <laughs> ไปนู่นเลย เฮ้ยโอ้โห skill สามไม่ติดอ่ะ ขโมยขับจอย ปัง นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เอาเฮ้ยมึงใครเนี่ย เรียบร้อย ทำไรทำไรทำไร ทำไร ฮึบ อ๋อ อ๋อ เอ้าอะไรอ่ะ เอ้าตีมันไม่โดนเลยเป็นอะไรวะฮะ หืมตีไม่โดนเลยเป็นไร เป็นไรตีไม่โดนเลยฮะ เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ หืม เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ อันนี้หนีใครมาเนี่ย เฮ้ยโอ้โห เฟี้ยวเลยนะมาถึงก็กระสุนลูกจักรใส่เลยนะ มานี่มา มานี่มา เฮ้ยอย่ามายุ่งดิโอ้โหเรียบร้อย มันแอนิเมชันอยู่มันใส่ได้ด้วยเหรอวะ เออเอาแล้วกูพุ่งมาโดนของเขาอีก ตายไปนี่ โอ้ โอ้ อดคิวเลย ขี้เกียจเล่นละก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน <laughs> ก็สนุกดีอยู่นะเออถ้าใครเล่นเป็นนี่บอกเลยสนุกแน่นอน ขอมาร่วมคอมโบคอมจอยพวกนี้ก่อน มานี่มา เออ เฮ้ย โอ้